วันนี้ผมจะมานะครับ แนะนำวิธีการเปลี่ยนหมึกเครื่องปริ้นนะครับ อของ ฟูจินะครับ Xerox docuprint นะครับ P สองสองห้า db นะครับ อ่าตัวนี้หมึกที่ผม จะเปลี่ยนในวันนี้นะครับ อ่าเป็น Fast Toner นะครับ อ่าเป็นเลเซอร์ปริ้นของเครื่องปริ้นขาวดำนะครับ อ่ากล่องสีขาวนะครับมีลายน้ำนะครับ อ่าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นนะครับ มาตรฐานรองรับนะครับของเครื่องปริ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าคราวนี้ เรามาดูกันนะครับ อ่าด้านในของกล่องนะครับ เมื่อผมแกะด้านในของกล่องมานะครับอ่าก็จะเป็นซองแบบนี้นะครับ อ่าทำการฉีกซองออกมานะครับ อ่าตัวนี้นะครับ นี่ เราก็จะมีตัวนี้นะครับอ่าสังเกตดูว่าเขาจะมี ตัวนี้ซีลมาให้อย่างดีนะครับ อ่าคราวนี้ เราจะมาเปลี่ยนหมึกกันนะครับอ่าวิธีเปลี่ยนหมึก นะครับ ง่ายมากนะครับเราจะเปลี่ยนหมึกเราก็ทำการแกะด้านหน้าออกมานะครับ อ่าพอแกะด้านหน้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นถาดตัวนี้นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ อ่าดึงออกมานะครับ อ่าพอเราดึงออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ อ่าเราก็ จะทำการบีบตัวนี้นะครับ อ่า ก้านสีเขียวตัวนี้มันก็เด้งออกมาตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเอาตลับหมึกออกมาได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่หมึกนะครับเราก็ แกะตัวนี้ออกไปนะครับ อ่าแกะสีส้มออกนะครับ เราก็จะเห็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทำการใส่เข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับก็อ่าตัวนี้ก็จะดีดดังแก๊บนะครับ อ่าพอเราได้เสร็จแล้วนะครับเราก็ ใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ อ่าทำการใส่เข้าไปเลย อ่าก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาปั๊บอ่า แค่นี้นะครับอ่าเราก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับเราจะเทสเครื่องปริ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเรานะครับ อ่าปริ้นออกมาแล้วเรามาดูตัวอย่างการปริ้นนะครับนี่ นี่นะครับอ่าได้แล้วนะครับอ่าก็โอเคนะครับ เครื่องปริ้นนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่านะครับ สำหรับผมก็ขอจบการรีวิวการเปลี่ยนหมึกเครื่องปริ้นนะครับ รุ่น ฟูจิ ดี บี สองสองห้า นะครับ